เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ
เพื่อไทยกับสวที่มาจากการแต่งตั้งของพวกคสช.เนี่ยสองกลุ่มเนี้ยประเทศชาติจะชิบหายหรือไม่ก็อยู่ที่เพื่อไทยกับสวที่มาจากคณะรัฐประหาร เพราะว่าไอ้คณะรัฐประหารเนี่ยมันได้ตั้งสวพวกนี้ไว้พวกนี้มันก็ขัดขวาง ไม่ให้ พรรคการเมืองที่มาจากเสียงข้างมากของประชาชนเนี่ยเป็นนายกและจัดตั้งรัฐบาลเพราะมันไม่ต้องการให้ พิธาไม่ต้องการให้ก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลเพราะ พวกมันจะโกงกินกันยากใช่หรือไม่ นะมันก็เอามาตรา112บังหน้าเพราะฉะนั้นคนที่ถ่วงความเจริญเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ขัดขวางมติมหาชนก็คือพวกสว นะเสียงส่วนใหญ่ของสวพวกนี้คือพวกที่ถ่วงความเจริญให้กับประเทศชาติใช่หรือไม่ นะ เป็นประเทศเดียวในโลกที่ว่าชนะเลือกตั้งมาแล้วให้ไปเป็นฝ่ายค้านเพราะสวไม่ยอม และไอ้สวเสียงส่วนใหญ่เนี่ย มันก็แต่งตั้งไอ้สวกระจอกหรือไอ้สวขยะเพียงไม่กี่คน มาเดินสายให้สัมภาษณ์ทีวีไป นะกูจะเลือกหรือไม่เลือกก็แล้วแต่กู นะอยากจะถามว่ามึงเป็นเจ้าของประเทศหรือไงไอ้สวสวะ นะไอ้สวะ นะกูจะเลือกหรือไม่เลือกก็แล้วแต่กู นะ เศรษฐากูก็ต้องขอคิดดูก่อนโอ้มึงใหญ่เหลือเกินนะ แล้วมึงออกทีวีทุกคนเนี่ยออกทีวีทุกวันทุกวันช่องไหนก็ไปสัมภาษณ์มึงมึงก็คิดว่ามึงนี่ดังเหลือเกิน นะออกไปทางไหนก็เจอแต่หน้ามึงมึงก็คิดว่ามึงเนี่ยดังเหลือเกิน และมึงก็คิดว่าโอ้มึงเนี่ยใหญ่โต เศรษฐาจะได้เป็นนายกหรือไม่ก็ต้องแล้วแต่กูว่ากูจะยกมือให้ไหม นะครับพิธาจะเป็นนายกหรือไม่ก็ต้องแล้วแต่กูเหมือนมึงใหญ่เหลือเกินเดินสายออกทีวี มึงก็คือขี้ข้าคนหนึ่งเนี่ย นะขี้ข้าคนหนึ่ง ส่วนเองจะ แต่อยากให้สวสวะพวกเนี้ยทำตัวเป็นขี้ข้าของประชาชนเพราะพวกคุณแดกเงินเดือนจากภาษี แดกเงินเดือนจากภาษีของประชาชนส่วนใหญ่ที่เขาต้องเสียภาษีรวมถึงกูด้วยเนี่ยมึงก็น่าจะทำตามใจมติมหาชนที่เขาเลือก เพื่อไทยก้าวไกลมาแล้วก็เลือกเพื่อไทยก้าวไกล ไปจัดตั้งรัฐบาล ไม่ใช่มาให้สัมภาษณ์เศรษฐานี่กูจะเลือกหรือไม่เลือกนี่กูต้องคิดดูก่อนนะ เดี๋ยวกูต้องไปดูคลิปเก่าๆที่ว่ามันเคยแก้มาตรา112ไหม มันมีคลิปเก่าๆนะเคยมีความคิดจะแก้อย่างนี้กูไม่เลือกนะโอ้โหมึงใหญ่เหลือเกิน นะ บางคนก็ด่าพวกมันว่าไอ้ควายบ้างบางคนก็ด่าว่าขยะบ้างสวะบ้างคนก็ด่าพวกมึงทั้งบ้านทั้งเมือง ไม่มีใครเขาเกรงกลัวอะไรพวกมึงหรอก นะมึงอ่านคอมเมนต์กันบ้างนะอ่านคอมเมนต์ที่เขาด่าพวกมึงไอ้สวสวะทั้งหลายเนี่ย กูก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร นะ มึงอยากจะฟ้องก็ฟ้องมากูไม่ได้เคยกลัวพวกส้นตีนพวกนี้เลย นะครับจริงไหมครับพี่น้องครับ เห็นด้วยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์จุกรูจุกรู จุกรูจุกรู ผมเนี่ยพร้อมที่จะเป็นหัวหอก เป็นตัวแทนหมู่บ้านในการที่จะ ต่อต้านพวกสวสวะพวกนี้ ที่มาจากคณะคสช.ก็คือพวกยึดอำนาจที่มึงไม่ได้เห็นหัวประชาชน ประเทศชาติชิบหายวุ่นวายเศรษฐกิจไม่ดีภาพลักษณ์เสียหายก็มาจากพวกสว สวะพวกนี้แหละที่มึงฝืนมติมหาชนอาจารย์มหาวิทยาลัยบุคคลที่มีชื่อเสียงต่างๆก็บอกว่า ใครๆก็มึงก็ไม่เลือกไอ้สวสวะมึงก็เป็นนายกเสียเองสิ ใครๆมึงก็ไม่เลือกก็มึงเป็นมึงเองสิไอ้สวสวะเอ้ยมึงเก่งเหลือเกินลอยหน้าลอยตานะออกมาทางทีวีทุกช่องเลยมึงก็คิดว่ามึงดัง นะประเทศไทยจะไปข้างหน้าหรือไม่ นะก็แล้วแต่มึงมึงใหญ่จังกูจะเลือกหรือไม่เลือกนะ ผมเห็นไอ้สวส้นตีนพวกนี้ออกมาออกทีวีแล้วนะอยู่ใกล้ๆผมอยากจะตีนถีบหน้าเลย นะครับ อยากจะเอาส้นตีนเลยถีบหน้าเพราะอะไรโอ้โหลอยหน้าลอยตาผมจะเลือกหรือไม่เลือกผมต้องคิดดูก่อนนะคุณต้องสลัดก้าวไกลออกไปนะ นะต้องสลัดก้าวไกลออกไปนะถ้ามีก้าวไกล ผมก็ไม่เลือกนะโอ้มึงใหญ่เหลือเกินประเทศเป็นของมึงนะประชาชนก็เลือกมาแล้วมึงยังไม่เลือกอีก นะครับพวกมึงนี่เป็นพวกที่เผด็จการจริงๆเลยกูเนี่ยไปโอ้โหไม่รู้จะสรรหา คำอะไรมาเรียกพวกมึงแล้ว นะแล้วตอนนี้มึงโดนด่านะมึงก็บอกว่าประชาชนเป็นไฮยีน่าประชาชนเป็นหมาเยี่ยวรถภูเขาทอง นะเพราะว่า ประชาชนก็เห็นต่างกับมึงมึงก็ด่าเป็นหมาเยี่ยวรถภูเขาทองมั่งด่าเป็นไฮยีน่า นะเพราะก็ด่าพวกมึงเนี่ยทั้งบ้านทั้งเมืองมีใครเขาชื่นเขาชมพวกมึงบ้าง เขาด่ามึงรายการต่างๆที่เขาเชิญมึงไปเนี่ยเพราะว่าเขาเชิญไปให้ประชาชนด่า ไปดูรายการดังๆที่เขาเชิญพวกมึงไปแต่ละช่องอ่ะมึงไปดู มีแต่คอควายคอควายคอควายตัวเคตัวเคเขาด่ามึงอ่านคอมเมนต์มั่งมึงก็คิดว่ามึงเนี่ยเป็นผู้วิเศษ เป็นเจ้าของประเทศ เปล่าหรอกมีแต่คอควาย คอแต่ไม่หมดอ่ะเขาให้คอม ผู้ประท้วงเขาให้หอหีบมึงไปคอควายเสร็จแล้วไม่พอมึงเอาหอหีบไปเขาด่ามึงทั้งบ้านทั้งเมือง พอมึงโดนด่าหนักๆมึงก็มาโพสต์เฟซบุ๊ก นะมึงบอกว่าอะไรเนี่ย ประชาชนที่เห็นต่างจากมึงเนี่ยเป็นไฮยีน่า เป็นสัตว์ ที่ล่าเนื้อ เป็นหมาเยี่ยวรถภูเขาทองดูมึงไปเปรียบ นะบางคนแม่งโดนด่าหนักเพราะว่าอะไรเพราะมึงเสนอหน้ามาให้ความเห็นข่มขู่ประชาชน มึงก็ไปด่าประชาชนที่เห็นต่างว่าเป็นคนโง่พวกโง่ นะด่าประชาชนที่เห็นต่างจากมึงเป็นอันธพาล ไม่มีใครเขากลัวหรอก ด่าประชาชนใส่ร้ายเหยียดหยามมึง พฤติกรรมของพวกมึงเหล่านี้มันควรที่จะเหยียดหยามไหม มันโคตรน่ารังเกียจเลย นะน่ารังเกียจ ถ้าเปรียบเหมือนขี้กูว่าขี้จะราคาดีกว่าพวกสวบางคน มันยิ่งกว่าขี้ อย่างกูเนี่ยไม่เคยกลัวอะไรพวกมึงเลย นะ นะไม่เคยกลัวเลยแล้วกูก็ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยที่จะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์มึงเพราะพฤติกรรมของมึงเนี่ยมันเหมือนสวะเปรียบเทียบนะความเข้าใจของกูนะเพราะว่าสวดีๆเนี่ยมึงจะไปขัดใจประชาชนทำไมจริงไหมครับพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กันครับ เราต้องช่วยกันเปิดการมองเห็น ประชาชนคนไทยทั้งประเทศถ้าเขาไม่ยอมเนี่ยพวกมึงนี่ก็ทำอะไรลำบากอะ ประเทศชาติชิบหายก็ต้องโทษมึงเพราะมึงไม่เลือกพิธาเป็นนายกมึงไม่เลือกก้าวไกล จะโหวตมึงก็บอกโหวตซ้ำข้อบังคับ การประชุมมึงก็บอกว่าใหญ่กว่าสวพฤติกรรมแบบเนี้ยมันเรียกว่าพฤติกรรมขยะหรือไม่ กูอยากจะถามพวกมึงไอ้สวขยะบางคนกูไม่บอกชื่อมึงหรอก ถามว่ากูรู้จักชื่อพวกมึงไม่รู้ แต่มันจะเป็นเสน่ห์จังไรแก่วงตระกูลกูแก่ปากกูจริงไหมครับพี่น้องถ้าใครเห็นด้วยก็จุกรู ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เนี่ยประชาชนยังบอกเลยมึงขัดขวางทุกอย่างอ่ะสวนะพิธามึงก็ไม่เอาก้าวไกลก็ไม่เอาเศรษฐาก็ไม่เอาอุ๊งอิ๊งก็ไม่เอาเพื่อไทยก็ไม่เอา นะยังไงแน่ แล้วมึงก็ปล่อยข่าวให้เพื่อไทยกับก้าวไกลกัดกันเอง นะยืมมือเพื่อไทยไปฆ่าก้าวไกลหลังจากนั้นก็ให้ก้าวไกลขัดแย้งกันแล้วก็ไปฆ่าเพื่อไทยสุดท้ายมึงก็ยุบพรรคก้าวไกลก่อนแล้วก็เดี๋ยวมึงก็ไปยุบพรรคเพื่อไทยก็เหลือแต่พวกเผด็จการยึดอำนาจแล้วก็พวกไอ้ อะไรคสช.ทั้งนั้น พฤติกรรมพวกมึงก็เป็นพฤติกรรมเก่าๆไอ้พวกคณะรัฐประหารเหมือนเดิม นะตอนนี้มึงก็เลิกตั้งแต่สร้างความเกลียดชังใครๆสวสสทุกพรรคพวกมึงไม่เอาก้าวไกลทำให้ก้าวไกลโดดเดี่ยวไม่เอาพิธา สักพักมึงก็ไปยุเพื่อไทยต่อมึงก็ส่งคนของพวกมึงไปติดต่อที่นั่นที่นี่ลังกาวีบ้างอังกฤษบ้าง ต่างประเทศไปยุเพื่อไทย เพื่อไทยก็ต้องไปบอก โทนี่อยากกลับประเทศไหมเดี๋ยวกูจัดการให้ อย่างนั้นอย่างนี้ โทนี่ก็อยากกลับประเทศแบบไม่ต้องติดคุกก็ไปหลงเชื่อ เสร็จแล้วก็ไปยุเพื่อไทย เพื่อไทยก็มาแถลงข่าวบอกว่าเนี่ย ก้าวไกลมีปัญหาต้องแก้ปัญหาเองทำให้เพื่อไทยกับยืมมือเพื่อไทยไปฆ่าก้าวไกล นะให้ทะเลาะกัน นะส่วนไอ้ตัวเผด็จการก็อยู่เบื้องหลังก็คอยเสี้ยม สุดท้ายก็เป็นไง นะคนที่น่าสงสัยมากที่ได้จะเป็นนายกก็คือใครอ่ะตาป้อมไง นะคนที่มีโอกาสจะเป็นนายกมากที่สุดก็คือตาป้อมหรือลุงป้อม นะรองลงมาก็นายอนุทินก็คือพวกคุณทั้งนั้นเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็ให้ทั้งก้าวไกลเพื่อไทยทะเลาะกันสุดท้ายก็ นะขัดแย้งกันแฉกันเองฆ่ากันเอง นะแล้วพวกคุณก็เป็นใหญ่เป็นโตเกมแบบเก่าๆฟังเนี่ยมันเราไม่ต้องไปเป็นหมอดูไม่ต้องอะไรดูจากสันดานที่ผ่านมาของพวกคณะรัฐประหาร แบบเนี้ย แล้วเสร็จท้ายเสร็จเดี๋ยวต่อไปก็ สั่งยุบก้าวไกลพอยุบก้าวไกลเสร็จก็ยุบเพื่อไทยเหมือนกันเพื่อไอ้พวกที่อยู่กับพรรคเพื่อไทยพวกทักษิณมันโดนยุบมากี่รอบแล้วนะ อนาคตใหม่ก็โดนไปแล้วเนี่ยพลังประชาชนพรรคไทยรักไทยอะไรไปหมดแล้วสุดท้ายมันก็ให้เนี่ยพวกนี้ก็ทะเลาะกันกัดกัน นะแล้วพวกตาป้อมก็เป็นใหญ่ ผมดูเกมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เผด็จการเนี่ยมันคนแก่ๆเก่าๆคิดเดิมๆแค่นั้นแหละ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไปยังพรรคเพื่อไทยจริงๆผมก็เป็นคนชอบเพื่อไทยผมก็เป็นทนายให้สสพรรคเพื่อไทยอยู่หลายคนอยู่